พร้อมแล้วเลยนะครับครูบ่ได้ว่ายังสาวหางเนี่ยนำอย่างเดียวเนี่ย
เดี๋ยว
อย่างเดียวได้เวลา
กำลังจะยิงปืนลูกซองกันนะครับ
บางทีเราไปซุ่มใช่ไหมครับ การซุ่มถ้าเกิดมีการปะทะนะครับ ก็ยิงไปตึ้งตึ้งเมื่อยิงเสร็จบางทีเป้าหมายเคลื่อนที่หรือเป้าหมายหมอบเป้าหมายล้มต่างๆเราก็ต้องนั่งคุกเข่าสูงสังเกตการถ้ามันยังอยู่ ยังสู้ได้ เราก็ต้องยิงในท่านั่งคุกเข่าสูงนะครับ
ไม่ต้องไปหามันไม่มีบรรจุเลยนะครับบรรจุมันจะจึ๊บของมันไปเองไอตัวนี้
โอเครุ่นนี้
อย่าลืมปลดห้ามไกลด้วย
ไม่มีปุ่มเรียกลูก
จากขวาไปซ้าย
ไม่มีปุ่มเรียกลูก
อย่าลืม บางคนจับเวลาเสร็จปุ๊บ ลั่นเข้าไปลั่นเข้าไป ไม่ไป
ก็ถือปืนเหี่ยวพุทธมาเพื่อเป็นการลด
การสาธิตของครูกันนะครับ
นอนจัดท่าทางนอนจัดท่าทางจัดท่าทางนะครับยังไม่ต้องทำอะไรนะครับตอนนี้เรียกลูกมาแล้วนะครับเรียกลูกมาแล้ว บรรจุแล้วนะครับพอสั่งเริ่มยิงก็เปิดห้ามไกล ผู้ยิง แล้วดันตัวขึ้นแนวปืนชี้ที่เป้าหมาย
นะครับดูการล็อกปืนนะ
ไม่ออกเลย
บริหารไปครับบริหารไป
อีกดอก อีกดอกอีกดอก
มันไม่คล้าย
ใช่
อาวุธห้ามไกล
จะเกยิงดูอุปกรณ์ในการใช้ยิงนะครับเราก็จะใช้เป็นปืนลูกซองนะครับ ของ เขต รักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูเขียวนะครับ ปืน
กระดุมออกนะครับกระดุม
Pan Am นะครับปืน Pan Am รุ่น A7 ซึ่งมี2เวอร์ชัน
แว่นไหมครับ
บางส่วนก็จะเป็นระบบ pump action ด้วยนะ เดี๋ยวจะให้ครูชุดแรกที่สอนเกี่ยวกับเรื่อง
ใครจะเอาแว่นนะครับทางนี้มีนะครับแว่น
เรื่องอาวุธปืนก่อนนะเป็นครูชุดแรกที่ยิง
มีตัวเรียกลูกไม่มีตัวเรียกลูกดูนะครับ
ก็จะให้ครูนี่เป็นผู้ เซิร์ฟก่อนเลย
จุกอยู่ที่หัวหลอดนะครับจะไม่มีเรียกลูก
อันนี้ก็จะเป็นตัว จุดจำหน่ายกระสุนแต่ละ ชุดยิง มีน้ำตา โอเค ส่วนเจ้าหน้าที่แล้วก็นั่งรอก่อนแล้วกัน มาดูกันนะครับเวลายิงจริงก็ จุดที่เราจะยิงก็อย่างที่บอกก็คือจะมี5นัด เดี๋ยวมาลองดูกัน โอเค
ครูอาวุธนะครับครูอาวุธจับคู่ไปเลย
เดี๋ยวเราจะจับคู่กับครูตู้นะครับเดี๋ยวผมจะคุมครูตู้อีกทีหนึ่งคอยสั่งเรียกลูก สั่งขึ้นลำแล้วก็เซฟแล้วก็ยิง5ท่านะครับเดี๋ยวมาดูกันครับ
การถึงจะวิ่งดูกันครับครู จับคู่มาเลยนะครับเห็นครูจอห์นหมวยจับคู่มาเลย
ครูมั่นใจอยู่แล้วเนาะครับผมงั้นเตรียมตัว นอน ขึ้นหลังโอเคนอน
จับคู่กันมาเลยเนี่ยนะ
จัดท่าทาง ถ้าพร้อมแล้วปลดห้ามไกลยิง ลุก เดิน ยืนสอง
ยืน
แก้ไขเลยครูแก้ไขเลยเอาเดิน
แก้ไขเลย
อีกหนึ่ง แก้ไขแก้ไข
แก้ไขไปอย่าหยุด อย่าหยุดเดินช่างมันเดินเดิน
ดึงกันเลยว่าครูดึง ยิง โอเคปลดห้ามไกลปลดห้ามไกล โอเค
เคลียร์
เยียไป
นะครับ
ปืนใหม่มาก
ปืนอยู่ในมืออยู่ด้วย
โอเค โอเคครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันจริง 2 3 4
จะบอกให้ไม่น่าจะแข็งนะดู
5 นัดบรรจุ
วูบไว้
โอเค safe เรียบร้อย
เรียบร้อย
เดี๋ยวเราจะไปด้านหน้ากัน
ไปด้านหน้า
ไม่เป็นไรมา
โอเค เป็นที่ของเราแล้วครับ
เชื่อว่าคราวหน้านะจะดีกว่านี้มา
โอเคพอ ดึงคันล่าง
ครูวาง
หลัง
นอนเตรียมยิง
นอนเตรียมยิง
ครูสั่งเลยพร้อมก็สั่งเลยครับลายนู้นสั่งเลย
เปิดทางไกล
เปิดท่ามไกล
ยิง เข้าสูง
ช้าแต่ชัวร์
ยิง ลุกยืนยิง เดินยิง เดินยิง โอเค ปิดทางไกลปืนเคลียร์
เคลียร์
แน่นอน
เลือกเลยครับช่องไหนเอาเลย
จะได้อยู่กระบอกนี้ กระบอกนี้โอเคอยู่
แก้ลายหนึ่งเนี่ย
กระบอกนี้โอเคอยู่เนี่ยใช้ได้ แต่ต้องกิฟแน่นๆไง กระบอกนี้โอเค แต่ต้องกิฟแน่นๆนะ
ดึงคันละ ปล่อยไป อ้าว นอนก่อนครับนอนลงไปก่อนคุณจูเหมือนเมื่อกี้เนี่ย
โอเคเรียบร้อย ก็
เข้าร่องไหลนะครับ
ไม่ขัดไม่ติดขัดอะไรนะเดี๋ยวไปดู
พอ
น้องๆพี่ๆเพื่อนๆต่อ
ให้เข้า
เดี๋ยวเรามาคุม ข้อแข่งกัน
คุกเข่าสูงครับครู ยืนเดินครับครูเดินสวย สวยท่าดี ดึงโอเค
เดี๋ยวรอโอเคไปเดินเลย
ครับดูครูแตงโมมั่งนะครับ
เอาสีส้มก็ได้ใกล้ๆเมื่อกี้เขายิงสีเขียวแล้วเราเข้าสีส้มก็ได้ เดี๋ยวฟังคำสั่งดีๆเนาะ
แตงโมสะอย่าง
โอเคทีนี้
เรายิงจากนครพนมนะครับ
กดปุ่มเรียก ลูกดึงเข้าหาตัวปึ๊บโอเคลูกอยู่ข้างในแล้ว ดึงคันลัง ตั้งกับขาไว้ก็ได้
แล้วก็เป็นดาวยิงจากนครพนมส่งเข้าประกวดนะครับดูฤดูกาลนี้นะ
แนวไปข้างหน้า ดึงแล้วปล่อยนะปล่อยเลย นอน นอนก่อนยังไม่ต้องกดห้ามไกลนอน จัดท่าทาง
เรียกลูกแล้วนะ ถ้าเรียกลูกก็อย่าลืม
จัดท่าทางเสร็จเอาให้เข้าร่องไหล่ก่อนไม่ต้องรีบยิง เข้าร่องไหล่ก่อน ทีนี้พร้อมปลดห้ามไกล ปลดห้ามไกลฝั่งนี้ดันไปฝั่งนั้น โอเคถ้าพร้อมแล้วยิง
ท่าสวยครับ
อ้าวนั่งลุกขึ้นมานั่งสูง
นั่งสูงครับ
ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา
มันจะอึดอัดนิดนึงนะฮะ
นั่งสูงหน่อย นั่งคุกเข่าโอเค ยิง สวยยืน
ยืนครับ
เฉยๆยิงโน้มไปข้างหน้านิดนึง
ยิงโน้มหนักตัวหน้านิดนึงสวย เดินครับครูเดินครูเดิน
เดินทีนี้เดิน เดินไปยิงไป ยิงอีกนัดนึงอ้าวเข้าห้ามไกลพลิกปืนเข้าห้ามไกล
ยิงปืนก็ดีหน้าตาก็สวยสุดยอด
ห้ามไกล ว่าฝั่งนี้ โอเค คอนปืนเสียงอาวุธเสียงอาวุธไปนู่น
เอ้า มันผิดอะไรเปล่าเนี่ย
นู่นเลยนู่นเลย
ดีครับครูดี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 
โอเค เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ครับเยี่ยมครับ
สวยสวยนู่นเลย
นะครับนครพนมส่งเข้าประกวดนะครับ
นู่น ส่งปืนจ้ะ ส่งปืนให้ครูเลยเสร็จเรียบร้อยเนี่ยพอเรากิฟตรงนี้แน่นมันไม่ติดขัดเลยเห็นไหมโอเค
หมุนพื้นที่นะฮะประกบคู่กัน
โอเค
นี่ดูว่าจะได้แก้ติดขัดให้หรือเปล่าครับตอนนี้เอาคืนมั่งนะ
ก็เรียบร้อยนะครับไม่ติดขัดอะไรนะครับ เยี่ยม
สเปรย์เย็นฉีด
ตอนนี้ก็
ที่อยู่ฝั่งนู้นครับมาช่วยครูหน่อยมา
ยิงปืนก็เรียบร้อยแล้วครบทุกคนครับเดี๋ยวเราไปช่วยเก็บปลอกกระสุนปืนลูกซองกันนะครับคนละ5นัดจำนวนประมาณ 50 คนนะ
แล้วก็ช่วยกันเก็บของนะ ครูจรจะเราจะได้ครูจะได้ตรงไหนครับครู
โอเค
ไปที่บ้านเราใช่ไหม เก็บอุปกรณ์นะครับ
โอเคครับช่วยกันเก็บปลอกกระสุนที่เรายิงไปนะ ก็
มาช่วยกันครับคนละไม้คนละมือ
ฝากเก็บใส่อกแล้วกันโอเค นี่ก็
เก้าอี้ก็ช่วยกันเก็บด้วยนะครับ เก็บเลยฝั่ง
โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมายิงดูเรื่องการยิงระบบ IPT กันนะครับ
ก็จะให้ไปยิงที่หัวก่อน ก็คือ จาก 7ก็ไป5เลยทีนี้เอา5เลยแบบจอดจ่อกันเลย
ครูจร บรรยาย
จ่อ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 นะครับ10 นัด ในท่ายืนนะครับยืน นะ แล้วก็ จะกลับมาเริ่มที่20 ต่อไปเราจะไปยิงที่เท่าไหร่ครับ15ใช่ไหม15นะครับ
5
กระสุน1ซอง5นัดกึ่งบรรจุก็เหมือนเดิม ออกมา ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงก็เก็บยังไม่ต้องขึ้นเลย เก็บ
นี้เริ่ม ซ้อมกันแล้วนะครับยิงหัวก่อนครับอันดับแรกระยะ 5 เมตรแล้วกัน จากโน้น นะครับ นี้ แต่ละคนก็ได้รับแจกปืนนะครับ อันนี้ลักษณะปืนนะครับที่ได้รับแจก มาดูกันครับปืนของเราจะไม่เหมือนเขานะครับปืนของเรา
ถุงมือท่านบางไปนะ
ถุงมือนี้ mechanic ครับโทษ
โอ้อันนี้โมเดก้า
นี่มันถุงมือขับมอเตอร์ไซค์หรือเปล่าครับ
ใช่ครับ
โอ้โหว่าแล้วครับ แว่นตาด้วยแว่นตาไอ้นี่แบทแมนหน่อยครับแบทแมน
อันนี้ก็ไว้ขี่มอเตอร์ไซค์ใช่ไหมนี่
แว่นตาแบทแมนเนี่ย ตอนซื้อมาไม่ใช่อย่างนี้ครับอันนี้น่าจะต้องฟ้องสคบครับตอนซื้อมาเป็นไงครับ
ตอนโฆษณาเนี่ยดั้งมันยาวมาเนี่ย
อ๋อ
ซื้อมาแล้วจมูกหายเข้าไปเลย
โอ้สุดยอดมากเลยครับแหม ซื้อของไม่ตรงปก โอเคเดี๋ยวมาดูกันครับ ซ้อมยิงครับเอาไว้ยิงวันพรุ่งนี้ รัดด้วย รัดหน้ารัดไปแล้วเอา โอเค
พี่สอนด้วยทำไงพี่ใช้ก๊อกมา รุ่นเดียวกันไหมเราโอเค ลอก พี่
เอาละ ต่อไปดูมือซ้ายกันครับอันนี้ จ๊าบก็สอนมือซ้าย
มันจะไม่ smooth ไง
ต้องไปอย่างนี้ใช่ไหมต้องดึงอย่างนี้เหรอต้องสลับต้องอย่างนี้ใช่ไหม
ต้องฝึกให้ช่ำชอง
ก็ต้องแหงนให้เขาดูอย่างนี้
ต้องฝึกให้ช่ำชองต้องฝึกให้ช่ำชอง
มีปัญหา
มีปัญหาสำหรับคนมือซ้ายนะครับ
แต่ปกเข้าใจ
มือขวาจะง่ายหน่อยแต่ถ้ามือซ้ายเนี่ยจะค่อนข้างจะต้องฝึกหน่อย
มันก็มาทางนี้
โอเค
พอมาจับนี่เลยครับจับนี่เลยแล้วมาใช้นิ้วชี้ดันค้างสไลด์ครับดันค้างสไลด์อย่างนี้นะครับ ครับผม ดันค้างสไลด์
จับตรงนี้เนาะ
ครับอย่างเงี้ยแบนปืนนะแบนปืนแล้วก็ดึงมาครับแล้วก็นิ้วชี้ดัน ใช้อันนี้นะใช้ง่ามนิ้ว ใช้ง่ามนิ้วดัน มือขวาดึง เนี่ยง่ามนิ้วดัน ดันขวาดึงแล้วก็ นิ้วชี้
โอเค อันนี้วิธีของมือซ้ายครับมือซ้าย
เดี๋ยวเราเอา safety zone
ตอนนี้ก็เดินทางกลับแล้วนะครับ ยิงปืนกันเสร็จแล้ว เช้า M16 บ่ายลูกซองพรุ่งนี้จะเป็นยิง IPT 30 นัดนะโอเค เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง
ใจร้อน
โอเค ครับติดภาพบรรยากาศครับภาพบรรยากาศ สุดยอดเลยครับสุดยอดเลยครับ
ครั้งแรกๆเนาะแล้วพี่หนึ่งบอกว่าให้ค่อยๆปลุกใจค่อยๆ